เราจะมาย้อมผมกัน ทุกอย่างมันเริ่มที่จากตัวเองก่อน เก่งมากๆ It's okay to make mistake อะเป็นตัวเองได้ในแบบที่ตัวเองภูมิใจที่เป็นตัวเอง
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน และเนื่องในโอกาสวันแห่งความรักนี้ ปันเลยอยากมาทำคลิปเกี่ยวกับการรักตัวเอง และแน่นอนว่าการรักตัวเองอย่างแรกเลยคือการทำ self-care ค่ะ วันนี้เราเลยจะพาไปดูวิธีการดูแลตัวเองในแบบฉบับของปันกัน ขอเปิด vlog นี้ด้วยการพาไปตัดผมก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาคุยเรื่อง self love กันค่ะ
I got a haircut with you last time. It was very good. So I came back to you. So like it will be like this. So a little bit more layer. And this will be like the longest um, layer. Okay, so maybe like the space framing maybe? Yeah. Like no, yeah. Yeah. สวัสดีค่ะ ขอเปิดคลิปอย่างเป็นทางการตรงนี้นะคะ ไปตัดผมมาแล้วเรียบร้อยเป็นไงบ้าง <laughs> นี่ชอบมากเลยเพราะรู้สึกว่ามันแบบมันมี volume ดี คือเขาเซ็ตดีมากอะเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่า Happy Valentine Day แล้วก็ Valentine Month ด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้จะดูอยู่ในเดือนไหนเนาะ แต่ว่าตอนที่เราลงเนี่ยน่าจะลงในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะมาทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับว่า self care vlog แล้วก็พูดถึงเรื่อง self love นะคะ เพราะว่าเวลาเราพูดถึงความรักเนี่ยหลายๆคนอาจจะพูดถึงความรักที่เป็นความสัมพันธ์ใช่ไหม แต่ว่าเราอยากจะมาพูดถึงความรักที่เกี่ยวกับตัวเอง เพราะว่าจริงๆการรักตัวเองอ่ะมันเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีตามมานะคะ เพราะงั้นอ่ะเราก็เลยอยากให้ทุกคนเริ่มที่การรักตัวเอง แล้วก็เลยอยากมาชวนกันคุยในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอพูดเรื่องทรงผมก่อน ทรงผมวันนี้ที่ไปตัดมาชอบมาก คือตัดกับเซตอย่างเดียวนะคะ เราสระผมไปเมื่อวานนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราก็จะใส่อีกรอบเพราะว่าเราจะมาย้อมผมกัน วันนี้เราจะมาย้อมสี blue black นะ เป็นอันนี้ของ Garnier นะคะ สีสองหนึ่งศูนย์ไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าจริงๆแล้วคือจริงๆอยากย้อมผมดำกลับไปนะคะ จริงตอนนี้ก็ชอบสีนี้นะ แต่ว่าปานารู้สึกว่าตอนที่ทำผมดำอะหน้ามันสว่างกว่า แล้วก็เห็นโครงหน้าชัดกว่า นี่ผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ ปกติจะใช้ของ Garnier ตลอดเลยอะไม่ได้สปอน แต่ว่าคือราคามันดีแล้วมันก็ดีจริงๆแบบแบบสีมันก็สวยอะไรเงี้ย โอเคเราจะเริ่มกันเลย
จริงๆ บางคนอาจจะมองว่า self-care คือการไปทำสวยอย่างเดียว แต่จริงๆ ไม่ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วมันคือการดูแลตัวเองที่ทำให้ตัวเรารู้สึกดีขึ้น เน้นนะคะว่าตัวเราไม่ใช่คนอื่น แล้วมันก็ยังมีอีกหลายอย่างเยอะแยะเลยที่จริงๆ แล้วไม่ต้องเสียเงินออกไปทำที่ร้านด้วยซ้ำ อ่ะ งั้นมาพูดถึงความหมายของ self-care ในมุมปันกันนะคะ Self-care แบ่งเป็นสองอย่างค่ะ คือการดูแลร่างกายและการดูแลจิตใจ หนึ่ง คือการดูแลร่างกาย ปันว่าทุกคนรู้เรื่องการดูแลพื้นฐานอยู่แล้วแหละ เช่นพวกการทานอาหารดีๆ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ที่ออกเพื่อสุขภาพไม่ได้เพื่อหุ่นนะ เพราะว่า mindset จะต่างกันค่ะ การพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งรวมไปถึงการที่รู้ตัวเองว่าเมื่อไหร่ควรพัก เมื่อไหร่ควรไปต่อด้วยนะคะ แต่ก็ยังมีอีกอย่างที่ทุกคนอาจจะลืมคิดไปว่ามันก็รวมอยู่ใน self-care นะ นั่นก็คือการดูแลรักษาความสะอาดค่ะ ในที่นี้คือรวมถึงด้านของร่างกาย เช่นการอาบน้ำ สระผม ตัดเล็บ
นี่คือยาของปัน มันตัดเล็บบ่อยมาก
แล้วก็การรักษาความสะอาดยังรวมถึงสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ เพราะถ้าตัวสะอาดแต่อยู่ในที่ที่รกๆ สกปรกสกปรกมันก็ยังไงอยู่เนาะ จริงๆมันก็คืออะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ ถ้าใครไม่ใช่สายบิวตี้ การใช้เวลาไปกับการนอน การทำงานอดิเรก การไปเที่ยว หรือการอยู่บ้านเฉยๆ ก็ถือเป็นการดูแลตัวเองเช่นกันนะคะ
ว่า
หยอกชี
แปลว่าอะไร
แปลว่ากะไว้แล้ว
อ๋อ
สอง คือการดูแลจิตใจของเราค่ะ มันคือการที่มานั่งคุยกับตัวเอง แล้วดูว่าอะไรที่ดีต่อใจ อะไรที่ toxic ต่อใจ พอเรารู้แล้ว self-care ก็คือการเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ดีต่อใจ และเอาตัวเองออกมาจากที่ที่ toxic ต่อใจค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีการทำสิ่งที่ฮีลใจตามแต่ฉบับของแต่ละคนเลยค่ะ บางคนอาจจะชอบนั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ บางคนชอบโยคะ บางคนชอบอ่านหนังสือ หรือแค่ชอบนั่งเงียบๆอยู่กับธรรมชาติ หรือจริงๆจะเป็นการคุยกับครอบครัว คนรัก หรือเพื่อนที่สนิทก็นับเป็นกิจกรรมที่ฮีลใจนะคะ
ไปย้อมผมมาแล้ว เป็นไงคนละลุคเลยปะคือมันแบบมันเหลือบเหลือบน้ำเงินอะทุกคน มันไม่ได้แบบน้ำเงินจ๋า โอเคค่ะ งั้นเรามาเข้าสู่ช่วง self love talk กันดีกว่าเนาะ หลายๆคนอ่ะอาจจะมีความเชื่อที่ผิดว่าการรักตัวเองเท่ากับการเห็นแก่ตัว แต่จริงๆแล้วอ่ะการรักตัวเองอ่ะไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะ เราอ่ะสามารถรักตัวเองแล้วก็รักแล้วก็เมตตาคนอื่นไปพร้อมๆกันได้ เพราะงั้นอ่ะมันไม่ใช่หมายความว่าเรารักตัวเองแล้วเราจะไม่เห็นแก่คนอื่นเลย แต่มันคือการรักตัวเองให้มากพอจนเรามีความรักมากพอที่จะแบ่งปันไปให้คนอื่นด้วย สำหรับปันอะการรักตัวเองคือการแบบ knowing your worth อะก็คือการเห็นว่าตัวเองมีคุณค่า คือเราจะไม่ดูถูกตัวเอง ทั้งข้างในเรื่องนิสัยแล้วก็เรื่องภายนอกในเรื่องของ appearance ด้วยนะ แล้วปันว่าหลังจากการที่เรา knowing your worth แล้วอะหลายๆอย่างอะมันจะตามมาเองอย่างการ forgive yourself ก็คือการให้อภัยตัวเอง การที่เรารู้ว่าแบบ it's okay to make mistake อะมันโอเคที่เราจะไม่ได้ perfect มันโอเคที่เราจะมีอารมณ์เสียบ้างไปในบางครั้ง เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์ใช่ปะคือมันไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถทำแบบนั้นได้ แล้วเป็นข้ออ้างในการให้อภัยตัวเองนะ แต่หมายถึงว่าถ้าเราทำแบบนั้นแล้วเรารู้สึกตัวแล้วอะมันก็โอเคที่จะ accept ยอมรับแล้วก็ move on ไปต่อ แล้วก็แค่ให้อภัยตัวเองว่า เราก็ทำผิดพลาดได้ แล้วเราจะแก้ไขมันได้ยังไง แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นในครั้งต่อไปก็แค่นั้น แล้วก็การ respect yourself หรือว่าการเคารพตัวเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือการที่ไม่ดูถูกตัวเองนั่นเอง เมื่อเราเคารพตัวเองมากพอ เราจะรู้ว่าคนอื่นอ่ะไม่สามารถที่จะมาเอาเปรียบเราได้ ซึ่งอันเนี้ยมันรวมถึงการที่ set boundaries ด้วย ปันไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมันควรใช้คำว่าอะไร set boundaries การขีดเส้นเหรอการขีดเส้นกั้นว่าเรามี limit อยู่เท่านี้ ถ้าคุณก้าวเข้ามาเกิน limit เราอะเราไม่โอเคแล้วนะ แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ซึ่งการ set boundaries อะมันสามารถเอาไปใช้ได้ในทุกๆ มุมของชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านส่วนตัวหรือการทำงาน การทำแบบนี้มันทำให้ทุกคนอะเคารพเรามากขึ้นที่เราเคารพตัวเองขนาดนี้เข้าใจปะทุกอย่างมันเริ่มที่จากตัวเองก่อน แล้วหลังจากที่ forgive yourself respect yourself แล้วอะเราก็จะมีความคิดว่า I wanna improve myself ก็คือเราอยากที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เราจะไม่หยุดพัฒนา เพราะว่าเราอยากให้ตัวเองเป็น the best version of myself ไปเรื่อยๆอะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ คือการมั่นใจที่จะเป็นตัวเอง ซึ่งการมั่นใจที่จะเป็นตัวของตัวเองอะมันต้องเป็นในเวอร์ชั่นที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย เป็นตัวเองได้ในแบบที่ตัวเองภูมิใจที่เป็นตัวเองเออ เป็นตัวเองได้ในแบบที่ถ้าเราเจอคนคนนี้ เราอยากจะทำความรู้จักกับคนเนี้ย เราจะชื่นชมคนเนี้ย เออ อันเนี้ยก็คือจะเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็เป็น the best version of yourself มีอันนึงที่ปันชอบมากเลยจากเพื่อนที่ปันเคยทำงานด้วยกันเขามาเมนใน ไอ จี เนาะปันเปิดให้พูดคุยกันเกี่ยวกับ self love questions แล้วก็ thoughts ต่างๆนะคะ เขาบอกว่า don't rely on compliment for confidence ก็คืออย่าพึ่งพาคำชมเพื่อทำให้เรามีความมั่นใจ การรักตัวเองอ่ะ มันคือการที่เราสามารถรู้สึกดี แล้วก็มั่นใจได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาคอยบอกด้วยซ้ำ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่รับคำชมนะ เราก็สามารถดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณ แล้วก็รู้สึกดีกับมันได้ แต่แค่ว่าเราจะไม่หลงระเริง หรือว่าความมั่นใจของเราจะไม่ได้ลดลง ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไม่ได้รับคำชมเหล่านั้น ซึ่งของแบบนี้มันก็ฝึกแบบไปเรื่อยๆอะทุกคน เพราะว่าจริงๆตอนแรกอะปันก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ เมื่อก่อนก็เคยโดนบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตาอะไรแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะทำให้ค่อนข้างที่จะมี insecurities หรือว่าจุดที่ไม่มั่นใจเหมือนกัน ปันก็แค่รู้สึกว่าเอาแล้วเราจะทำยังไงให้ความคิดตรงเนี้ยมันหายไปหรือเหลือให้มันน้อยมากที่สุด เพราะงั้นเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะชอบตัวเอง แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะชอบตัวเองในจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะไปถึงอะแต่ว่าเราชอบตัวเองในทุกๆขั้นที่เราค่อยๆขึ้นไปค่อยๆพัฒนาไป มันคือการ appreciate ตัวเอง แล้วก็ภูมิใจในตัวเองว่าเฮ้ยเราทำมาได้หนึ่งก้าวแล้วนะ แล้วเราก็ทำต่อไป แล้วเราก็ภูมิใจที่เราทำมาได้อีกหนึ่งก้าวแล้วนะ แล้วเราก็ทำต่อไป มันก็จะเป็นแบบ healthy relationship กับตัวเองอะเราไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องสวยขนาดนี้ เราต้องเก่งขนาดนี้ ต้องไปถึงจุดนี้ก่อนถึงจะชมตัวเองได้ แต่จริงๆแล้วเราสามารถชมตัวเองได้ในทุกๆ step ที่เรา ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปได้เลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน action ของการรักตัวเองเช่นกันนะคะ แล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าไม่ว่าทุกคนจะอยู่จุดไหนของชีวิตอายุเท่าไหร่หรือกำลังทำอะไรอยู่นะคะ You have been working so hard and don't forget to give yourself a credit and proud of yourself. ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ตรงไหนอะทุกคนทำได้ดีมากๆแล้ว แล้วก็เราเชื่อว่าทุกคนอะพยายามที่จะใช้ชีวิตให้มันดีที่สุดอยู่แล้ว แล้วก็อย่าหยุดนะคะ พัฒนาต่อไป แต่ก็อย่าลืม appreciate yourself ด้วย เก่งมากๆ อย่าลืม give yourself credit ก็คืออย่าลืมให้คุณค่าตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ทำให้ตัวเองมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย